ฮ้อนหลายพี่น้อง โอ้ เที่ยง เที่ยงค่ะเที่ยง หน้าแดงเบิด อันม้วนพยางค์ไหม ม้วนพยางค์ที่เฮา ฮะ ม้วนพยางค์อันเนี้ย เดี๋ยวให้เบิ่ง หน้าแดง ม้วนพยางค์อันเนี้ย เนี่ย ประมาณครึ่งนึงอ่ะ เออ จักแถวละหกเจ็ดแถว เกือบตาย ครึ่งชั่วโมง ม้วนพยางค์ อันพอดีป้าเราพ่นปุ๋ยน้ำให้สตรอเบอรี่ ก็เลยเฮ็ดงานบ่ได้ ก็เลยเหลือเวลาครึ่งชั่วโมงก็ โอ้ย เสียดายเวลาเนาะ ก็เลยอุตส่าห์เฮ็ดเอา โอ้ ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลาย ฮ้อนอีหลี เที่ยง 11 โมงครึ่งฮอดเที่ยงเกือบตาย ว่าสิบ่เฮ็ดดอก แต่ว่าก็ฮ้อนโพดฮ้อนโพ เพราะว่าตอนยามมื้อแลงก็ต้องพาลูกไปหาหมอฟันจั่งซี้นะ แบบมันมีหลายอันหลายแนวให้ต้องเฮ็ด ก็เลยอุตส่าห์เฮ็ดเอา โอ้ย ฮ้อนทั้งเฮ็ดทั้งย้าน ทั้งย้านเป็นลมแดด โอ้ย ข้าวก็หิวเพราะข้าว กินขนมก่อน ถ้าบ่นั้นกลับบ้านบ่ได้แท้ๆ หิวข้าว มากินขนม อันมีติดรถไว้ก็ดีเด้ ยามหิวมากก็ได้กิน ฮ้อนหลาย หน้าแดงหมด มัดอันนั้นเกือบสิบ่แล้ว วินแดด ย้านเป็นลม ย้านเป็นลมอยู่ล่ะเด้อวะ กินข้าวก่อน กินขนมก่อน เปิดแอร์ในรถไว้ ประมาณ 10 นาที ถ้าบ่นั้นนี่โอ้ย ในรถมันฮ้อนเด้ ฮ้อน เปียกไปเบิด เปียกเบิดรถ เสื้อเปียกหมดเลย ในรถมีซุแนวเลย ยาดม อ๋อ เอาบ่นั่งกลับบ้านบ่ได้แท้ๆ ขับรถกลับบ้านบ่ได้แท้ๆ เด้อพี่น้อง เปิดแอร์แบบ เปิดแอร์ทิ้งไว้ก็ยังพอนั่น กลับไปบ้านก็ต้องไปเปลี่ยนชุดหมดเลย มันเปียกไปหมดเลย ฮ้อนวือๆ อยู่นี่ ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้อง ฮ้อนบ่มีเมฆ บ่มีเมฆจักก้อนเอาเลย มีแต่ฟ้าแหล่ๆ แหม โอ้ ตาย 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 ฮ้อนคักฮ้อนแน่ น้ำมัน ข้าวกินหลายบ่ได้ มันฮ้อน ท้องมันบ่ดีไหม ท้องมันแบบ มันเครียด มันเครียดเพราะความร้อน ทำให้ท้องไส้ทำงานแปรปรวนอะ เดี๋ยว เพราะนั้นยางไปปิดเฮา เอาดีขึ้นแล้วล่ะพี่น้อง กลับมาบ้านเฮา ไปดีมาดี ขับรถปลอดภัย ฮ้อนปานใดกะอดสาว พอเฮ็ดได้กะเฮ็ดไป เลิกงานตอนบ่ายกะพุ้นละ บ่าย 2 ประมาณบ่าย 2 พุ้นละ มันฮ้อนคัก ประมาณจักบ่าย 2 มาเฮ็ดงานช่วงบ่าย เนาะ เฮ็ดเก็บชั่วโมงไป มื้อละเล็กละน้อย เฮ็ดไปส่ำที่เฮาเฮ็ดได้หั่นล่ะ แล้วก็ดูแลสุขภาพเฮานำ โอ้ย ฮ้อนหลาย เปียกไปเบิด เอาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย